โอ้โหแพงที่ไหน
จากนั้นนะครับปิดวาล์วเป็น off นะครับ จะมีน็อตน้ำมันนะครับ เอาคีมบีบ เลื่อนมาข้างหลัง นั้นดึงออก ออกปุ๊บ
เนี่ยเนี่ยมันจอดเนี่ยมันก็ซื้อมาคันข้างบนเลยซื้อมาจอด
สายติดสายไฟ
น้องเทสช่วยไอ้กับแป๊บหนึ่ง เอาถอดปลั๊กนี่ออกก่อนเนาะทงทงมาอยู่ไรให้เพื่อน ถอดปลั๊กนี่ก่อน เอาตัวนี้นะอ่าถอดปลั๊กนี่ออก ต้องกดกดมันลงแล้วก็ดึงออก โอเค ลืมไป
เปลี่ยน
จากนั้น นี่ครับ การที่โจรขโมยกันนะครับ โจรใช้เหล็กแหลมแทงบิด สตาร์ทไปเราก็ดูสายไฟที่ออกจาก เบ้ากุญแจนะครับ คือเส้นนี้นะครับ ไล่มา ปลั๊กนี้นะครับ สายออกจากสวิตช์กุญแจคือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ไล่มาเส้นนี้ปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นปลั๊กสี่ช่องใหญ่นะครับ ให้เราถอดออก จากนั้น มันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับถอดออกปุ๊บ ปลั๊กผมก็จะเหมือน นี่ครับ มันจะมีสองคู่นะครับ สี่ช่องเก้าช่องเอาสี่ช่องนะครับ นี่เสียบเข้าไป
ฮะ
ปึ๊บ
อะไร ไม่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 ได้วิ่งลูกรังที่ไหนเลย ใช่เหรอ
นี่เสร็จแล้วนะครับ แบบที่สองปลั๊กสตาร์ทนะครับเรากดสตาร์ทตรงนี้นะครับ
ไป โดนอะไร
แล้วก็ดูสายสตาร์ทเส้นนี้นะครับ
อ๋อมันมีทรายข้างๆที่จอดมันมีทรายกองทราย
ไล่มา ไล่มา ปลั๊กนี้ปลั๊กนี้นะครับนี่ครับไล่เส้นนี้มา
อืมนั่นแหละมีกองทรายกองแม่งกองเลยไม่รู้กองเอาไว้หา
เป็นเก้าช่องผมก็ถอดออกนะครับ เก้าปุ๊บ ก็ขโมยผมคว่ำเข้าไปตรงกลาง นี่ก็จะเป็นเก้าช่อง น้องระวังนะ ตรงนะ ระวังถัง ใช่ใช่เดี๋ยวก๊อกหักห้ามห้ามจับถังนะ เสียบเข้าไป ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามา กล่องขโมยนี้จะอยู่ใต้ใต้อยู่ใต้นี้นะครับ มาส่วนสายกาวก็
กระจกเช็ดอยู่แถวๆเลยนะ
จะยึดน็อตแถวนี้นะครับแถวใต้ตรงนี้ผมกดรีโมทให้ดูกดล็อก ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่กาวนะครับ อ่าตรงมันจะเป็นกาวอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติเรากดล็อก สมมติมีคนมาขโมยรถ ให้สตาร์ทที่โหมดกดสายฟ้าสองครั้งครับหนึ่งสอง ติดเลยนะครับ ถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก สั่งสตาร์ทที่โหมดได้นะ ส่วนสายกาวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยึดตรงขั้วลบแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ก็อยู่ในนี้นะครับ ขั้วลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยยึดเนาะโอเคครับขอบคุณครับ